เอาใหม่เอาใหม่
เจ้าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ไม่จะเรียก
เออเอาเลยพูดเลยพูดเลย
เมื่อวานก็ วานเกิด ปวด
ปวดเยี่ยว
ฉี่ปวดฉี่
ปวดขี้เอาปวดขี้
เออก็เกิด ท่อเรือไป เอาไอ้นี่ขึ้นมา กระบอกกระบอก
กระบอก
เขาว่าถ้าผึ้งโดนแล้วจะดุมาก
เออ
โดนอะไรโดนอะไร
โดนฉี่
โดนอะไร โดนเยี่ยว
ฉี่
อ่าฉี่ฉี่
เราอยากจะรู้
<laughs>
เราก็เลย เยี่ยวใส่กระบอก สาดไปที่รังผึ้ง
มันเป็นไง
นุง
<laughs> ทำไม
หลบไม่ทัน หลบไม่ทัน หัวไว้พาหัวไว้หูนี่มาหึงอยู่ที่หัวนะหึง หลังนี้มัน เป็นสิบโดนประมาณห้าห้าหรือหกตัว โดดน้ำ โดดน้ำตามไปในน้ำอีกเอามือเกาะเรือไว้ไงมือบวมผุดต่อย ต่อย ต่อย หลังนี่นุ่งเลยจริงๆแต่ว่าไม่เป็นอะไรเป็นที่มือนี่ไงเดี๋ยวเขาโกหกเนี่ย
โอ้ย
อืม เราอยากรู้ว่า จริงหรือเปล่าที่เขาล่ำลือว่าผึ้งโดนแล้วมันจะดุ
เออจริงไหม
ก็คงจะจริงอ่ะ อืมสร้างรังใหม่ๆด้วย
<laughs>
เอาพอ